หมออีแดงคำแรงมีบอกพี่มา โอสะเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
สวัสดีครับ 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 พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ที่เคารพรักสุขุสุขดครับ กับบรรยากาศคลิปนี้ครับ อยู่ที่สำนักงานในวันที่ฝนตก <laughs> ไปสิลงช่องไปครับคลิปนี้ครับพี่น้อง สาธุสาธุปูปูว่านรงค์ นี่ฝน เบิดมือเบิดขึ้นครับ สาธุสาธุสาธุ โอ้ พี่น้องจืนเบิด จืนจืนจืน โอ้ยฝนตกหามือติดต่อกันพี่น้อง เบิ่งสภาพ เป็นมองรับ น้ำมีหลีต้นนี้ เละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะ ตกริน แต่วันนี้ตกนานเลย โอ้ท่วมเลยเนี่ย โอ้ย น้ำเอ้ยน้ำ เปียกหมดเลย เปียกหมดเปียกหมด บรรยากาศโดยรอบพี่น้อง เปียกเบิดครับ ตอนนี้ก็ยังรินอยู่ครับ จะได้ฝากช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปนี้จะอัปเดตลงช่องใหม่ครับ ช่องเก่าบนเขาบ่ได้ครับ ช่องเก่าเข้าไม่ได้ ช่องใหม่กะ วิทูลสายจวดเพชรลำเพลินครับชื่อซ้ำมันบ่ให้ ตั้งครับ ก็ตั้งนามสกุล สั้นๆเอาครับ วิ ทูล สายจวดเพชรลำเพลินครับ แล้วเบิ่งเวทีครับ หลังฝนหามือแล้วครับ ตกหยุดตกหยุดบรรยากาศ คัก คักขนาด เวที สนามตะกร้อสนามวอลเลย์สนามฟุตซอล <laughs> เจอฝน นักกีฬาบ่ออกถ้ำเลยบัดนี้ โอ้ย ฝนก็ได้ ฝนเอ้ยฝน ฝนนะโอ้ย ฝนลินฝนลิน เอาผมกันนะ ไม่มีใครเก็บเก้าอี้เลย พากันนั่งแต่ไม่เก็บกัน นี่ครับ สนามตะกร้อ โอ้ แป้งขาวกันเลยไปกับ สายฝนเบิดละ <laughs> ลำบากพี่น้อง หน้าฝนนี่ลำบากเลยครับ ดีนะตรงตั้งเวทีเป็นหินคลุก เนี่ย สันยุบ โอ้ยเปียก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  มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับเพราะว่า เกือบเดือนแล้วครับบ่ได้ ลงคลิปบ่ได้ถ่ายคลิป บ่ได้ไลฟ์สด ก็เลยตั้งช่องใหม่มาสี่หาช่องเขาก็ได้เลยครับ ได้แล้วก็คนก็บ่ค่อยเห็นช่องใหม่ก็ได้ เพิ่นว่าชื่อมันคล้ายกันหรือจั่งใดมันเข้า คนเขาเข้าไป เห็นแต่ช่องเก่าพุ่นนะโอ้ย ว่าจั่งซั้นเนาะ ก็เลย ตัดสินใจมันถ่ายคลิป ลงสักคลิปก่อนนะ เนี่ยครับประมาณนี้ครับพี่น้องข่าวคราวเงียบหาให้ ไปเกือบเดือน เนี่ยครับเวที อลังการงานสร้าง ตกดีแท้ พญาแถนเอ้ยมืดมืดตึ๊บครับเป็นวันที่ห้าแล้วครับเนี่ย แต่มื้อนี้ตก ไวผิดปกติครับ ตกตั้งแต่บ่ายพุ่นแหมตกแห้งต่างหาก ก็ยังรินอยู่ โอ้ยทางคุณก็เสียงตึมๆห่างกันสองกิโลครับ สาวน้อยซ้อมสิเปิดฤดูกาลครับ เพิ่นมีโดมมันก็ง่ายแหน่ครับ ใส่ต้นไม้นี่ล่ะ ฝนจะบ่เปียก ครับบรรยากาศโดยรอบ โอ้ย ตอนนี้ กำลังสิมืดแล้ว คร่าวๆครับเนี่ย เป็นทัดสลิงพี่น้องเนี่ย ครับ ซีซั่นนี้จะมีทัดสลิง ให้เบิ่งคร่าวๆครับ โอ้โอ้โอ้เขาห่มก่อน เข้าร่มเข้าร่ม โอ้ฝน เริ่มมืดแล้วครับ เอาเดี๋ยว โอ้ผู้ใดมาเสียงเดียวเนี่ย <laughs> ผู้ใดมาเสียง <laughs> อิหยัง กำลังถ่ายคลิปพอดี ทางปุ่นว่างได้บัดนี้ <laughs> เบิ่งดูเบิ่งดู โอ้เสียงอิหยังเออทางพุ่น ใช่ล่ะ โอ้
ตัวนี้ มาทีแล้วสร้างคุกประเทศในข้าวเดียว
เพิ่น
แนวหมุนบ่
พี่น้องนี่
อันนี้ให้เบิ่งครับว่าอีหยังนี่พี่น้อง หมุนอารมณ์อารมณ์นี่อันนี้เป็นโมลี่ครับโมลี่อ่าดึงกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันสิเป็นเอามาตะแท่งแท่งต้น
จะจด กัน
อ่าใส่ใส่สองตัว
โอ้ใส่สองกู
เมน
โอ้มันธรรมดาตัวนี้
ให้ว่า ของเฮานี่ บ่แม่นสลิงตัวเดียวครับพี่น้อง
สองตัว
ให้สองตัวคนหัว แล่นน้ำกัน
เพื่อไว้สองเซี่ยวแต่หน
เออแต่ว่ามือมือแล้วแล้วนี่สองเซี่ยวนี่
ครับครับ โอเคครับ
ต้องถือดาบพระลานเนี่ยเฮ็ดแบบว่าแล่นใส่กันคือยังแบบว่า